เอ๊ะเอ๊ะอะไรนี่
มีแอปช่วยไหมนะ มันไม่ถ่ายในแอป TikTok อะ
มาหาพี่สาวนะคะ พี่สาวของแคทเอง สวัสดีค่ะ เหมือนไหมคะ พี่สาว มาหาพี่สาวนะคะ พี่สาว กำลังจะพาไป ไปไหนคะพี่สาว พี่สาวจะพาไปเที่ยวนะคะ
ค่ะไม่ชัด
ขึ้นมาจากนครสวรรค์นะคะ มาหาพี่สาวที่ไหนนะคะ อยุธยานะคะ
แย่น้ำหยด
นี่นะคะ ไม่ค่อยเหมือนกันเท่าไหร่เลยนะคะอ้าไม่ปิดนี่ไง อ้าวพูดผิดอีกแล้วพี่สาวพี่สาว ไปนะคะ
เดี๋ยวเว้นเว้นเว้น
พี่สาวนะคะ อันนั้นพี่ชายนะคะ <laughs> สวัสดี เดี๋ยวเรากำลังจะไป ต่อนะคะ นี่นะคะคู่เฟส
ไม่จ่วยเลย
พี่สาวนะคะ พี่สาว พี่สาวแคทนะคะ เหมือนแคทไหมคะ ยิ้มยิ้ม อีเฉยจี
มันจะสวยไหมเนี่ย
พี่สาวนะคะ